Let's go to พัทยา
มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่เดินทางมากรุงเทพก็ชั่วโมงกว่าเลยนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่นัน
ค่ะตั้ม หมู่บ้านกลางสวนค่ะตั้ม
ครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพี่นันครับพื้นที่แถวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
มีด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
ร้านอาหารครัวคุณยายนะคะ
ครับผม
มีคลินิก มีร้านขายยา
อาคารพาณิชย์
มีอาคารพาณิชย์เรียงกันเจริญมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่ฮะบอกได้เลยว่าทำเลทอง
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสองคนนะครับผมจะพาไปชมด้านในนะฮะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นซึ่งตั้งอยู่ในซอย14มาตามมาเลยครับ
ไปกันค่ะ
ถึงแล้วนะครับพี่นัน
ใช่ค่ะตั้ม
อันนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น
ใช่ค่ะ
นะครับที่จะพาทุกคนมาชมนะฮะพี่นันครับเนื้อที่ของที่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เนื้อที่อยู่ที่ 75 ตารางวาค่ะตั้ม
ครับผมแล้วก็พื้นที่ใช้
ส่วนพื้นที่สอยจะอยู่ที่ประมาณ 203 ตารางเมตรนะคะ
ถือว่ากว้างเลยนะฮะใช่ฮะเดี๋ยวเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของโรงจอดรถนะฮะที่จอดรถตรงนี้นะครับสามารถจอดได้ถึง2คันด้วยกัน
ใช่ค่ะ ที่จอดรถ ใช่ค่ะตั้ม
นะครับถัดมาด้านขวา
ส่วนสวนด้านนู้นนะคะ
ครับสวนนี่สวยมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ฮะตกแต่งอย่างดี
เหมือนเขาวงกตเลย
นะครับ เหมือนเขาวงกตเลย
ใช่ค่ะตั้ม
นะครับ ในส่วนของสวนเนี่ยคือเราติดตั้งสปริงเกอร์
ถูกต้องค่ะ
คือรอบบ้านเลย
ใช่ค่ะตั้ม
คือเหมือนมันจะมีเป็นกล่องที่ควบคุมเวลาตั้งอัตโนมัติคือประมาณบ่ายสองเนี่ยฮะระบบน้ำ
ใช่ค่ะ จะทำงาน
จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตั้มคะบ้านหลังนี้ถึงจะอายุ
ครับ
9 ปีก็จริงนะคะเจ้าของเขารักษาบ้านได้ดีมากๆสะอาดเรียบร้อย
ครับผม ครับ
ด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นห้อง living room ห้องรับแขกนะคะ
ครับ
ส่วนด้านขวาล่ะคะตั้ม
ด้านขวาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของห้องรับแขกเช่นกันนะครับเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถัดมาทางซ้ายมือของพี่นันเป็นห้องเก็บของ
ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ
ซึ่งใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเดินมาหน่อยนึงนะฮะเป็นที่โต๊ะทำงานโต๊ะนั่งทำงาน
ค่ะ
นะครับ
ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะคะตั้ม
ครับผม
แยกเป็นสัดส่วนรับประทานอาหาร เป็นห้อง
ครับ
bay view สามารถมองออกเห็นสวนของเราได้สบายๆนะคะ
ครับผมซึ่งนั่งได้ 4-6 คนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นครัว
ครับ
built-in มี hood ดูดควันให้เรียบร้อยเตาไฟฟ้าอย่างดี
ครับ ครับผม
มีที่อบเค้กทำขนมอบได้ด้วยนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็เดินออกไปหน่อยก็จะเป็นที่ซักล้างที่ต่อเติมเข้ามานะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถัดไปขวามือเราเนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำ
ใช่
นะครับสามารถเข้าได้
ค่ะ ค่ะ
เดินทะลุตรงนี้ได้เลยครับพี่นัน
ค่ะ ออกไปสวน
คือลมโกกมากๆเลยฮะ
ออกไปสวนได้สบายๆเลยค่ะ
ออกไปสวนได้สบายเลยนะครับ
ค่ะ
มาถึงในส่วนของชั้น 2 กันแล้วนะครับพี่นันพื้นนี่ทำจากอะไรครับพี่
ค่ะตั้ม ลามิเนตค่ะ
อย่างดีเลยนะฮะ
พื้นทำด้วยลามิเนตอย่างดี
เดินเข้ามาห้องแรกที่จะนำเสนอเลยก็คือเป็น
ค่ะ
Master Bedroom
ค่ะตั้ม
นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่นันห้องนี้
ห้อง master bedroom เนี่ย ด้านหน้าจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ
ครับผม
ส่วนภายในเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ครบ
ครับ
เลยโดยที่ไม่ต้องนั่นส่วนภายในห้อง
ใช่ฮะ
master เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะแยกเปียกแห้งให้ค่ะตั้ม
ครับผม ใช่ฮะแล้วห้อง Master Bedroom นี่บอกเลยว่ากว้างใหญ่มากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โต๊ะทำงานวางตรงนี้ได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะฮะ กล้องตามมาเลยครับ นี่ครับพี่นัน ในส่วนของห้องที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย เป็นห้องน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขวามือเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะฮะแล้วก็ซ้ายมือเดินเข้ามาชมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเหมือนกันนะครับ ซึ่งวิวนี่บอกเลยว่าวิวดีมากๆเลยครับพี่นัน
ใช่ค่ะ
ลมโกกนะฮะ เป็นวิวธรรมชาติด้านหลัง
ใช่ค่ะลมเย็นสบายมากค่ะเย็น
นะครับ เย็นสบายเลย
ไปตั้ม
พี่นันฮะ นั่งพักตรงนี้นิดนึงครับพี่
ได้ค่ะ
พี่นันรบกวนสรุปให้อีกรอบนึงหน่อยฮะสำหรับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนี้ครับ
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นเนื้อที่75ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่203ตารางเมตรนะคะ
ครับ ครับผม
ส่วนภายในบ้านเนี่ยจะแยกเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะตั้ม
ครับผม ก็ท่านไหนนะฮะที่สนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อผ่านมาที่ตั้มได้เลยนะครับ 0828542492 ครับ
ส่วนพี่นันนะคะ 0636424295 ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะผมฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บ้านของขวัญนะฮะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ไว้ติดตามเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ไว้ติดตามกัน สวัสดีค่ะ